สวัสดีครับ ผมภูมิสารภาพนะครับ จากช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะครับ กลับเข้ามาสู่รายการของผม The Stock ค้นฟ้าหาหุ้นเด้ง รายการที่นำทุกท่านไปเจาะลึกหาหุ้นนอกกระแส หุ้นช้างเผือกตัวต่อไปที่ทำให้ท่านได้กำไรเป็นเด้งๆนะครับ The Stock นะครับมาถึง อี พี ที่ ยี่สิบ แล้วนะครับ หุ้นตัวนี้ผมบอกเลยนะว่าน่าสนใจมาก เป็นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีของไทยนี่แหละ มีการเติบโตในตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ยเยอะมากแต่ราคายังวนเวียนไม่ไปไหนเลย ผมคิดว่านะครับ ปีหน้าน่าจะถึงเวลาของเขาแล้ว ดังนั้น ไม่ให้เสียเวลาผมขอเริ่ม The Stock ตัวที่ ยี่สิบ ได้เลยนะครับ แต่แต่แต่ก่อนที่จะเข้า The Stock ตัว ยี่สิบ นะครับ มีเพื่อนๆหลายท่านถามว่า เฮ้ย ถ้าเราลงทุนเหมือน The Stock เนี่ย ผลตอบแทนจะดีไหม เออ นี่ผมน่าสนใจมากเลยนะ ผมก็เลยทำโพลมา ไม่เรียกว่าโพลดีกว่า ทำผลตอบแทนมา แต่ไม่ได้บอกให้ลงทุนตามนะ บอกว่าการเลือกหุ้นแบบเนี้ย มันสามารถให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจได้เลย อันนี้นะครับ เป็นผลตอบแทนเมื่อเราทำ The Stock ไปเทียบกับวันที่ทำแล้วก็ราคาเมื่อวันศุกร์เลย เทียบกันเลยว่า เฮ้ย ผลตอบแทนมันดีไหมก่อนนะว่าอย่างเงี้ย อยากให้เพื่อนเปรียบเทียบเมื่อมันผ่านไปหนึ่งหรือสองปี ผมเชื่อนะว่าผลตอบแทนบางตัวนี้จะทำให้เพื่อนประหลาดใจแน่นอน ดังนั้นนะครับ เวลาวัดผลตอบแทนอ่ะ ผมอยากให้วัดผลตอบแทนเป็นปี แต่เมื่อเพื่อนๆอยากลองให้ผมทำดู ผมก็ลองทำดูนะ ตัวนี้เป็น อี พี แล้วก็วันที่ทำราคาราคาปัจจุบันผลตอบแทนมาดูตัวล่าสุดเลยนะ ผมตั้งให้เป็น อี พี สิบเก้าจุดห้า ชื่อหุ้นที่จุดจุดจุดหุ้นตัวเนี้ยตอนทำนะ ทุกคนบอกว่า เฮ้ย ไม่ดี ราคาสูงไปแล้วบ้างอะไรบ้าง แต่ผมมองเห็นศักยภาพในตัวมันว่ามันสามารถโตไปได้มากกว่านี้ โดยการเลือกหุ้นแบบ The Stock เลือกหุ้นนอกกระแสที่คนไม่สนใจ ตามสเต็ปผมเลย คนถือน้อย แล้วก็ไม่ค่อยมีคนเห็นด้วย ดังนั้นผมเลือกตัวนี้มาวันที่ทำนะ สิบ บาท หกสิบ สตางค์ ทุกคนก็บอกว่าโหสูงแล้ว ปัจจุบันนะครับ สิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ ผลตอบแทนประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หุ้น อี พี สิบเก้า เนี่ยเป็นหุ้นที่ทำเกี่ยวกับเอากระดาษมาแลกเงินเนอะอยากรู้ต้องไปศึกษาเอง ตอนที่ทำนะ สองจุดเจ็ด บาท คนบอกว่า เฮ้ย มันต้อง สองจุดห้า แน่นอน เป็นไปไม่ได้ ผมกลับมองตรงข้าม ผมมองว่าหุ้นตัวนี้ไม่มีคนถือ ปันผลดี พี อี ต่ำ การเติบโตของเขาอะเห็นชัดเจน ดังนั้นอะผมให้ค่ามากกว่านั้นเยอะเลย แล้วก็มันเคยขึ้นไป สาม กว่าๆเลยนะ ปัจจุบันน่ะอยู่ที่ สามจุดศูนย์แปด ผลตอบแทน สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ หุ้น อี พี ที่ สิบแปด เนี่ยเกี่ยวกับ อ่า บอกไงดี เกี่ยวกับน้ำมัน เออ สิ่งที่ผมจับได้ของตัวนี้เลยคือผู้ถือหุ้น หรือเจ้าของอะซื้อหุ้นตัวเองเยอะมาก บริษัทก็ซื้อหุ้นคืน ผมคิดว่านะ มันต้องมีอะไรดีๆแน่นอนเลย ผมก็เลยจับตัวนี้ไว้ แต่ ผลงานยังไม่ปรากฏเออเพราะว่าผมว่าต้องใช้เวลาสักพักอะให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเขาซื้อไปทำอะไร และวันนั้นนะผลตอบแทนจะเซอร์ไพรส์ตลาดแน่นอน ตัวนี้ก็เลยผลตอบแทนก็กลางๆ ไม่บวกไม่ลบก็คือติดลบ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อมาหุ้นตัว สิบเจ็ด นะครับ เป็นบริษัท T จุดๆทำเกี่ยวเรื่องปลากระป๋อง ต้องบอกก่อนเลยนะ performance เขาดีมาก ผลการเติบโตดีมาก แต่ คิว สาม อ่ะผลงานไม่ดีเพราะว่าโควิด พนักงานติดโควิด แล้วก็ต้องทำเขาเรียกว่าใน bubble ทำให้บริษัทอ่ะมีค่าใช้จ่ายสูงมาก แต่ตอนนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะ ผลตอบแทนก็เลยไม่ดี อันนี้ถึงบอกว่าหุ้น The Stock อ่ะ มีทั้งหมด สิบ ตัว ขอให้มีผลตอบแทนดีสักประมาณ หก ตัว อีก สี่ ตัว บางทีอ่ะสิ่งที่เราคาดหวังอาจไม่เป็นจริง ดังนั้นแค่มี หก ตัวทำผลงานดีนะ ผลตอบแทนในพอร์ตจะดูดีมากเลย ตัวนี้ก็เลยติดลบไป หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ผมเชื่อนะว่าอนาคตอ่ะหลังจากที่เขาได้เดินเครื่องเต็มสูบแล้วอ่ะ ถ้าวัดกันระยะยาวเป็นหนึ่งปีอ่ะ ตัวนี้จะทำผลงานได้น่าตกใจอย่างแน่นอนนะครับ หุ้นต่อมาตัวนี้บอกชื่อได้ละ ใน อี พี สิบหก อ่ะ เอส ไอ ซี ที ตัวนี้ตอนที่ทำก็ทุกคนไม่เห็นด้วยนะ บอกว่ามันแพงบ้างอะไรบ้าง แต่ผมอ่ะกลับมองเห็นความสวยงามในความตัวเล็กของมันว่า เฮ้ย แค่คุณมีผลิตภัณฑ์สักอย่างโป้งมานะกำไรคุณเป็นเด้งๆแน่นอน ดังนั้นอ่ะ ตัวนี้ผมก็เลยคิดว่ามีโอกาสสูงเลย ตอนที่ทำ สี่จุดเก้า บาท แต่ปัจจุบันราคา ห้าจุดห้าห้า นะ ตัวนี้เคยขึ้นไปถึง ห้าจุดแปด อะไรด้วยนะ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร เพราะเราลงทุนกับมันระยะยาว แต่อยากลองวัดผลซีสั้นๆน่ะ มันจะเห็นผลยังไง ผลตอบแทนก็คือบวก สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ หุ้น อี พี ที่ สิบห้า คือหุ้น เอส โอ หุ้นตัวนี้เหมือนกัน ตอนทำทุกคนบอกว่าแพงหมดเลยนะ แต่ผมกลับมองเห็นว่า เฮ้ย เจ้าของหุ้นถือเยอะขนาดนี้ เจ้าของมีไฟ รู้จักที่จะพัฒนากิจการ เก่งเทคโนโลยี มีการ เอ็ม แอนด์ เอ ในอนาคตอ่ะ ต่อไปมันต้องไม่ใช่แบบนี้แน่นอน ตอนที่ทำราคา สิบสาม บาท แล้วมันก็ลงด้วยนะ ลงมา สิบเอ็ด บาท แล้วก็ขึ้นไป สิบสาม บาท แล้วก็ สิบสอง บาท จนปัจจุบันทะลุไปที่ สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ บาท ผลตอบแทน แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายที่ผมนำมาใน list นี้นะ ตามจริงมีเยอะเลย แต่ถ้าเกิดเอามาหมดนี่คือปวดหัววุ่นวายแน่นอน เพราะมันเยอะทุกตัวเลย อีกตัวหนึ่งคือ iNet อี พี ที่ สิบสี่ ตอนที่ทำคลิป สี่จุดศูนย์แปด บาท ทุกคนบอกว่า เฮ้ย iNet นี่หุ้นไม่ดี คือเขาเล่นเก็งกำไรนะ บอกว่าไม่ดี แต่ผมกลับมองตรงข้ามว่าข้างในอ่ะเขามีของซ่อนอยู่ แต่ผมไม่บอกว่าซ่อนอะไรไว้นะ ไปหาเอาเองมีของซ่อนอยู่ข้างในเยอะมาก แล้วมันเป็นเพชรในตมมากเลย ดังนั้นน่ะ ผมคิดว่าตัวเนี้ยน่าสนใจมาก ปัจจุบันราคา สี่จุดสี่แปด นะ ตัวนี้เคยขึ้นไป สี่ จุดอะไรเยอะๆเลย ผมไม่ได้ตามเรื่องราคาเท่าไหร่ ผมตามแต่กิจการ ผลตอบแทนบวก เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดเรามีหุ้นดีนะ ให้เวลากับมันหน่อย คือไม่ใช่เราซื้อวันนี้แล้วพรุ่งนี้มันจะขึ้นเลยนะ มันเป็นไปไม่ได้ เราต้องให้เวลากับมันลงทุนระยะยาว ผลตอบแทนมันจะดูดีมาก และเชื่อนะว่าในอนาคตอ่ะ หุ้นพวกเนี้ยผมมั่นใจนะ ถ้าเราถือระยะหนึ่งปีอ่ะ จะมีบางตัวเป็นเด้ง มี performance แบบสวยเลยแหละ บางตัวก็อาจจะบวกเยอะ แต่บางตัวอาจจะไม่ไปไหน แต่เมื่อเรา บวกลบกันแล้วอ่ะโดยใช้วิธีการลงทุนหุ้นเด้งอ่ะน่าจะทำให้เพื่อนได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดี ผมทดสอบมาแล้วโดยรายการอิสรภาพทางการเงินด้วยหุ้นเด้งนะ อยากให้เพื่อนได้ลองไปดูกัน โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เข้าเรื่องใน อี พี ที่ ยี่สิบ เลยนะ เรามาดูลักษณะกิจการก่อนจะเพิ่งว่าผมไปดูกิจการก่อนแล้วไปดูว่าเมื่อหนึ่งปีถัดไปอ่ะหลังจากทำคลิปเนี้ยมันจะโตขนาดไหน เรามาพบกันได้เลยครับ ลักษณะธุรกิจนะครับ ธุรกิจเนี้ยเป็นแบบ unique มากเลยอ่ะคือในตลาดผมว่ามีตัวเนี้ยตัวเดียว คือบอกชื่อปั๊บรู้แน่นอน แต่กลุ่มธุรกิจเขาอ่ะประกอบเป็นผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ เพื่อจำหน่ายของคนไทยด้วยนะ แล้วก็มีบริการติดตั้งซอฟต์แวร์ระบบบริหารงานทรัพยากรบุคคล และทรัพยากรองค์กร รวมถึงให้บริการจัดทำเงินเดือนและจัดทำบัญชี พูดง่ายว่าเขาเป็นตัวช่วยบริษัทเลยที่ให้บริษัทอะไปทำสิ่งที่เขาถนัด ถ้าคุณขายของขายอะไรคุณไปทำสิ่งที่ถนัดเลย ส่วนเรื่องทรัพยากรบุคคล เรื่องเงินเดือน เรื่องการพัฒนาบุคลากร เรื่องการขาดลามาสายอะไรเงี้ยเขาจะดูแลให้คุณเองโหน่าสนใจนะ เรามาดูกิจการเขากัน อันนี้ performance ของเขาได้เลยนะครับ อ่าเขาบอกว่าเขามีประสบการณ์ด้านนี้มา สิบแปด ปีแล้ว โอ้โห เยอะนะ มี สาม ออฟฟิศอยู่ในเอเชีย มีไทยแลนด์ สิงคโปร์ มาเลเซีย มีบุคลากรมากกว่า ห้าร้อย คนนะครับ แล้วก็มีคนที่ใช้งานเขานะครับ มากกว่า เจ็ดแสน คน โอ้โห ผมรู้สึกตกใจนะ ตอนเข้าตลาดบริษัทนี้นะครับ มีคนใช้งานนะ ผมไปดู Opp Day ครั้งแรกเขา ประมาณแค่ สามแสน คนเอง ผ่านมา สี่ ปี มีคนใช้งานเขาขึ้นไปหนึ่งเท่าเลย แต่ราคายังไม่ขึ้นตามนะ ตัวนี้นะครับ เป็นงานของเขา เขาจะมี สอง ส่วนก็คือมีทั้ง เอช อาร์ Solution กับ Financial Solution เอช อาร์ เนี่ยเป็นตัวหลักของเขาเลย มีซอฟต์แวร์เด็ดๆของเขาเยอะ ผมเชื่อนะ ถ้าเกิดว่าใครได้อยู่กับบริษัทที่อ่าเขาเป็นทำ partner ด้วยอ่ะ จะได้ใช้ซอฟต์แวร์เขาแน่นอน อย่างถ้าบริษัทที่เป็นใหญ่ๆหน่อยที่ใช้ของเขาก็ต้องใช้ Humetric อ่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรบุคคลแบบชัดเจนเลย แต่ถ้าเกิดบริษัทเป็น เอส เอ็ม อี เล็กๆเนี้ย มีซอฟต์แวร์เล็กๆ ชื่อว่า Tiger อืม แล้วยังมีซอฟต์แวร์ใหม่ของเขาที่เขาไปร่วม พัฒนาทั้ง Conical เป็นเกี่ยวกับเรื่องช่วยพัฒนาบุคลากรหรือ Benex ช่วยทำให้พนักงานอ่ะสามารถใช้ชีวิตที่มันดีขึ้น มีระบบต่างๆโอ้เยอะแยะมากมาย อยากให้ลองศึกษาดูนะ ส่วนถ้าเกิดเป็น Financial เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของบริษัทชั้นนำตัวอย่างเช่น Oracle ผมบอกไปใครก็รู้จักนะครับว่าเขาแบ่งกันยังไง ถ้าเกิดว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆ ผมบอกแล้วว่าเนี่ยคือตัวหลักของเขาเลยก็คือ Humetric คือบริษัทใหญ่ๆเลยจะใช้โปรแกรมของเขา ส่วนบริษัทเล็กๆอ่ะเขาจะใช้เขาเรียกว่า Tigersoft นี่คือตัวหลักของเขาได้เลยนะครับ ที่ทำเงินให้บริษัทได้สม่ำเสมอ มีทั้ง recurring income ก็คือ รายได้ประจำ แล้วก็ non recurring income ด้วยคือรายได้เป็นครั้งครั้งถ้าเกี่ยวกับเรื่อง เอช อาร์ Solution นะเขาบอกว่ามีคนใช้งานเขามากกว่า เจ็ดแสน คนเลยนะครับ บริษัทก็จะมีอย่าง Lotus เอ ไอ เอส Delta ธนาคารกสิกรไทย Minor บี ที เอส โอ้โหเยอะ เอส แอนด์ พี เอ็ม เค เนี่ยจะใช้งาน เอช อาร์ Solution ทั้งหมดเลย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นเรื่อง Financial นะครับ ก็จะมีเป็นบริษัทแบบเขาเรียกว่าอาอาจจะไม่ใหญ่มากแต่อยู่ระดับกลางๆที่ใช้งานเขาอย่างเช่น Tencent Fujitsu จะใช้งานของเขาเลยนะครับผม ต่อมานะครับ เขาบอกว่ารายได้ของเขาอะ ที่หลักๆเลยนะคือ เอช อาร์ Solution สังเกตดูนะครับ ตั้งแต่เข้าตลาด สองพันสิบเจ็ด เนี่ย โตขึ้นทุกปีนะ สองพันยี่สิบ ก็ยังโตเลยนะ ขนาดเจอโควิด ผมคิดว่าบริษัทเนี้ยเป็นบริษัทที่ค่อนข้างโต และกำไรสุทธิเขาแบบโอ้โหสวยมากนะครับ และ สิ่งที่เกี่ยวกับธุรกิจที่ผมอยากจะให้รู้นะว่าเทรนอย่างเงี้ย outsource อย่างเงี้ยเป็นเทรนของโลกเลย คือบริษัทใหญ่ๆอ่ะควรจะไปเน้นสิ่งที่เขาถนัด หรือบริษัทที่มันเติบโตพวกสตาร์ทอัพอ่ะคุณไปเน้นสิ่งที่คุณถนัดเลย แล้วปล่อยให้ outsource เนี่ยทำงานในสิ่งที่เราไม่ถนัด อย่างเช่นพวกขาดลามาสายเงี้ยมันวุ่นวายมากเกือบเพิ่มพนักงานเนี่ยปล่อยให้เขาดูแลการเพิ่มเงินเดือนการทำนู่นทำนี่เนี่ย อ่าบริษัทนี้จะดูแลได้นะครับ แล้วนอกจากช่วยบริษัทแล้วนะ ยังช่วยพนักงานบริษัทให้มีชีวิตที่ดีขึ้นด้วย โอ้วันนี้ผมรู้สึกดีนะ คือทำให้สังคมมันดูดีขึ้นนะครับ และเขามีความได้เปรียบ เพราะเขาอยู่ตรงกลางพอดี เขาบอกว่าบริษัทเขาเขาเป็นจุดสุญญากาศเลย พูดง่ายๆนะ ซอฟต์แวร์จากต่างประเทศอ่ะจะเข้ามาเพื่อจะตีเขาก็ยาก เหตุผลเพราะว่าต่างประเทศอ่ะไม่เข้าใจกฎหมายของประเทศที่เขาไปลง คือกฎหมายอย่างเช่นกฎหมายประเทศไทยอ่ะมีอะไรเยอะแยะวุ่นวายมาก ต่างประเทศที่มันซอฟต์แวร์สำเร็จรูปมานะถึงขั้นปวดหัวเลย แล้วเวลาจะแก้ไขก็ลำบาก แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาซอฟต์แวร์เขาอยู่ประเทศไทยทำเองมีมาตรฐานระดับโลก คือสู้ได้สบายราคาถูกกว่าด้วย อันนี้คือสิ่งได้เปรียบ แต่ถ้าเกิดว่าไปสู้กับซอฟต์แวร์ไทย อันนี้ก็ยังได้เปรียบเพราะบริษัทเขาใหญ่ คือเขามีฟังก์ชันที่ตอบสนองครบหมดเลย บริษัทจึงเรียกว่าตรงนี้ว่าสูญญากาศ คือพูดง่ายๆว่าเฮ้ยมันอยู่ในจุดที่แบบว่าเขาแข่งขันได้นะครับผม แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นสูงมาก สูงจริงๆ และที่สำคัญนะครับ จุดเด่นของเขาคือ เขาเรียกว่าราย รายจ่ายอ่ะมันเริ่มคงที่แล้ว คือคุณหารายได้ให้มันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะ มันจะไปลงที่กำไรเลย เพราะรายจ่ายเขามันขึ้นน้อยหรือแทบไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่าเขามีของอยู่แล้ว อยู่ที่เขาจะขายได้ขนาดไหน ยิ่งเขาขายได้ดีนะกำไรเขาจะสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลย อันนี้เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอ่ะเขามีโอกาสขาดทุนต่ำเพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีรายได้ประจำจากการที่ขายเขาเรียกว่า เอช อาร์ Solution อ่ะเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรบุคคลนะครับ มีรายได้เข้ามาทุกเดือนทุกเดือน และสังเกตดูนะ บริษัทไหนที่มาใช้บริการกับเขานะ ส่วนใหญ่จะต่อสัญญา เพราะอะไรรู้ไหม คือมันเราเอาฝากงานไว้กับเขาแล้วอ่ะ การที่เราจะมาแบบเอ้ย เอากลับไปทำเองมันยากมาก ดังนั้นอ่ะเขาจะมีรายได้เขาเรียกว่ารายได้ประจำอ่ะ ค่อนข้างคงที่นะ เฮ้ย แต่ผมว่ามันเยอะขึ้นนะ สังเกตดูนะ ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย สามร้อย กว่าล้าน ปี สองพันสิบแปด สี่ร้อย ล้านเลยนะ ส สองพันสิบเก้า สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน แล้วก็ สองพันยี่สิบ เนี่ยเกือบ ห้าร้อย ล้านเลย โห น่ากลัวมากเลยนะ เพิ่มขึ้นเยอะมากเลย แต่รายได้ที่ไม่ประจำก็ยังเพิ่มขึ้น โอ้โห ผมนี่รู้สึกว่าค่อนข้างที่จะประทับใจตรงจุดนี้เลย คือพูดง่ายๆว่ามันค่อนข้างปลอดภัยอ่ะในการลงทุน ถ้าเกิดว่าเราลงทุน กิจการอะไรสักอย่างที่มันแบบต้องหาลูกค้าตลอดตลอดเนี่ยมันเหนื่อยมากเลยนะ ปีไหนที่ไม่มีลูกค้าบริษัทคุณถึงขั้นขาดทุนเลยนะ แต่เนี่ยถือว่าฐานะการเงินค่อนข้างแข็งแกร่งเลย ที่สำคัญนะครับเขาบอกว่าเขาเติบโตนะ ตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเลยนะ ดูดิตั้งแต่ยอด สามสิบสาม ล้านอ่ะเขาบอกเขาเติบโตมาเกือบกี่ปีแล้วเนี่ย สิบปี สิบหก ปี สิบแปด ปีเนี่ย เติบโตเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกปีเติบโตมาตลอดเลย โอ้โห ผมหาบริษัทประมาณอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างยากนะ คือ value ของเขาเนี่ยค่อนข้างสูงเลยสำหรับบริษัทนี้ ต่อมานะครับผม net profit ก็คือกำไรโหกำไรนะ สังเกตดูบริษัทเนี้ยช่วงแรกมีขาดทุนด้วยนะ แต่ช่วงนี้คือ phase ที่แบบว่าเริ่มทำกำไรได้แล้ว ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆ และเขาบอกว่ามันแค่เริ่มต้นเท่านั้นโหผมชอบวิสัยทัศน์ผู้บริหารนะ มันแค่เริ่มต้นเท่านั้น ต่อไปจะมีอะไรที่ทำให้คุณเซอร์ไพรส์แล้วก็สามารถทำกำไรได้อีก คือเขาอะต้องบอกก่อนว่าเขาโตจากตัวเขาเองได้ เขาเรียกว่า organic growth โตจากตัวเขาเองได้ และเขายังสามารถโตจาก inorganic growth ก็คือโตจากภายนอกได้ โดยการจับมือกับพันธมิตรต่างๆ เพราะว่าฐานข้อมูลเขาอะมีเยอะมากเลยนะ เจ็ดแสนคนเนี่ยมันสามารถเอาไปทำลูกเล่นอะไรได้เยอะมาก ผมว่ามันน่าสนุกมากเลยที่จะดูการเติบโตของเขา ต่อมานะครับผมมาดูงบการเงินนะ ไม่ต้องสืบเลยกำไรสุทธินะ เติบโตขึ้นตลอดนี่โตขึ้นตลอดขนาดเจอโควิดปี หกสาม ยังโตเลยนะ ปีนี้ผมก็เชื่อนะว่าไตรมาสที่สี่น่าจะโต แต่อาจจะมีสะดุดคืออาจจะไม่โตแบบก้าวกระโดดมาก คือปีนี้ต้องบอกว่าโควิดมันรุนแรงจริง อาจจะมีสะดุดตรงจุดนี้บ้าง แต่ก็เชื่อถัดไปเนี่ยทุกอย่างสงบแล้วอ่ะผมว่าเขาอ่ะน่าจะกลับมาแบบ perform สวยมากนะครับกำไรสุทธิก็โตขึ้นตลอดนะ แต่ปีนี้เป็นปีที่เขาเข้าตลาดนะครับ มันก็เลยไม่ค่อยตรงหุ้นมันไม่ตรงกัน เขาเข้าตลาดเมื่อปี หกสิบ ตอนประมาณเดือนธันวา คือเราตัดจากตรงนี้เลย คือกำไรเขาเนี่ยดู performance นี่มันโตตลอดเลย แล้วที่สำคัญนะ อาร์ โอ เอ อาร์ โอ อี สวย ถือว่าเป็นหุ้นที่ อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี สวย และกำไรสุทธิ โอ้โห คือคุณกำไรสุทธิสูงมากเลยนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกเลย เดี๋ยวไปดูกำไรขั้นต้นนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์บวก คือบอกแล้วแบบว่าเขาพัฒนาครั้งเดียว แล้วก็ต่อยอดของเขามีการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันอะไรให้มันเหมาะสมกับยุคเหมาะสมกับสมัยนะครับ คือค่าใช้จ่ายก็มีอยู่ครั้งเดียวนี่แหละ แล้วก็ค่อยๆ maintenance ไปเรื่อยๆ ส่วนรายรับเขาถ้าเขาขายได้ไปเรื่อยๆนะ มันจะลงไปที่กำไรเลยกำไรสุทธิเขาก็เลยสวยมาก ต่อมานะครับเป็นราคาล่าสุดของเขา สังเกตดูนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสไลด์ถัดไปว่าราคาเขานะไม่ไปไหนมาตั้งแต่เข้าตลาดแล้ว คือเขา ไอ พี โอ ประมาณสี่บาทกว่า แล้วก็ขึ้นไปแปดขึ้นไปเก้าไปสิบ สิบสาม แล้วก็ลงมาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งที่กำไรเขาเติบโตตลอดนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันอยู่แค่ สิบจุดเจ็ด บาทเท่านั้น มูลค่าตลาดเขาก็ยังไม่ถึงหมื่นล้านเลย ผมก็เลยคิดว่ามันมีโอกาสเติบโตเป็นเด้งๆได้สูง ที่สำคัญนะครับ พี อี อันเนี้ยอาจจะเป็นทั้งจุดอ่อนและก็จุดแข็งของเขาเลยคือ พี อี อ่ะค่อนข้างสูงคือละคือระดับ สี่สิบ เลย แต่ขอบอกนะ ตอนเข้าตลาดเขา พี อี ระดับ หกสิบ เท่าเลยนะ แล้วมันลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจากกำไรที่เขาเพิ่มขึ้น ผมเชื่อนะ ถ้าราคาไม่ไปไหนแบบเนี้ยเดี๋ยว พี อี ก็ลดลงมาจนทุกคนเห็นว่าเฮ้ยมันน่าสนใจนะ แต่ก็บอกว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นหุ้นนอกกระแสเลยแหละ เพราะมีคนถืออยู่แค่ สามพัน คนเท่านั้น เออเนี่ยคือเป็นสิ่งจุดหนึ่งที่ผมชอบเลย แล้วก็ปันผลเขาอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่ได้ความเติบโตแทน ตัวนี้เป็นราคาของเขานะ สังเกตดูนะพอเข้าตลาดปั๊บนะ ราคาชูดไปถึง ตอนนี้น่าจะเกือบไม่มั่นใจ สิบ กว่าบาท สิบสาม สิบสี่ บาทได้เลย แล้วก็อยู่คงที่อย่างเงี้ยมาตลอด แล้วก็เจอสะดุดช่วงโควิดนิดนึง แล้วก็กลับมา performance อยู่ประมาณเดิมนี่แหละ ผมเชื่อนะว่าเมื่อปีถัดไปเนี่ยเขาได้ performance กับบริษัทหลาย ๆ บริษัทที่สามารถทำกำไรเขาได้ด้วยนะ เป็น inorganic growth ก็คือกำไรภายนอกเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยเนี่ยจากที่ไม่ใช่กิจการของเขาเนี่ยเข้ามาร่วมด้วย น่าจะทำให้เขาเติบโตอย่างก้าวกระโดดแน่นอน และที่สำคัญนะ สิ่งที่อยากให้ดูนะ บริษัทอะหนี้น้อยมาก โอ้โห ดูอัตราหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นนะ ศูนย์จุดสองห้า เท่า คือแทบไม่มีหนี้เลยหนี้น้อยมาก อันเนี้ยเป็นลูกเล่นเขาอีกลูกเล่นหนึ่งนะในการที่จะไปซื้อกิจการ การเติบโตจากการจอยเวนเจอร์การร่วมกัน ตรงเนี้ยสามารถทำให้บริษัทมีลูกเล่นในการเติบโตได้เยอะมาก เหมือนที่เขาไปซื้อบริษัทหลายๆบริษัทเข้ามา แล้วก็กำไรขั้นต้นดูสิ โอ้โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เยอะมาก คือมันเลียนแบบยากอะของพวกนี้ไม่เลียนแบบยากอย่างที่บอกอะของต่างประเทศจะเข้ามาก็เจอกฎหมายไทยยุ่มยิมมากปวดหัวมาก แต่ถ้าเกิดว่าของไทยก็ยังไม่โตเท่าเขา มันก็เลยเป็นจุดสูญญากาศที่เขาสามารถเติบโตได้แล้วก็มีคูเมืองกำแพงที่แข็งแกร่งนะครับ แล้วก็อัตรากำไรขั้นต้นเขาก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตลอด ต่อมานะครับ อันนี้เป็นอีกจุดที่ผมชอบเลย ผมชอบผู้ถือหุ้นน้อยๆ ถ้าใครรู้จักผมอะผมจะให้เครดิตตรงจุดนี้เยอะมาก คือผมอยากจะเป็นคนที่ไปก่อนคนอื่น ดังนั้น ถ้าเกิดว่าเราลงทุนกับหุ้นที่มีผู้ถือหุ้นน้อยนะ แล้วเราเก็บไปเรื่อยๆ ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ หุ้นตัวนี้มันจะเก็บยากมาก ตั้งสายทั้งวันอาจจะไม่มีคนขายเลยก็ได้ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดเก็บไปเรื่อยๆ แล้วโตกับมันไปเรื่อยๆนะ แล้วจนกว่าคนทุกคนจะเห็นชอบ แล้วผู้ถือหุ้นจาก สามพัน เป็นหมื่นคนอะไรเงี้ย กำไรคุณจะได้เป็นเด้งๆเลย อันนี้คือข้อดีของผู้ถือหุ้นน้อยเลย ที่สำคัญนะครับ ลูกเล่นเขายังเยอะมากอืมเยอะจริงๆ เพราะว่าเขาอะสามารถเอาข้อมูลของเขาไปจับมือกับพันธมิตรได้ ตามในภาพนะเขาไปจับมือกับ Rabbit แล้วก็ไปจับมือกับ อีออน โอ้บอก อีออน รู้เลยทำอะไร สเปค อีออน เลยได้ได้ข้อมูลฐานข้อมูลเนี้ยที่เอาไปใช้ในการปล่อยกู้ก็ได้ คือบริษัทเนี้ยเขารู้อยู่แล้วว่าใครมีเงินเดือนเท่าไหร่ ขึ้นยังไง มีการทำงานบริษัทกี่ปีมันเป็นฐานข้อมูลซึ่งสตรองมากเลยนะ พอไปจับมือกับพวกนี้มันจะทำให้บริษัทได้ส่วนแบ่งตรงจุดนี้ แล้วก็จะได้กำไรตรงจุดนี้ ดีไม่ดีนะ อาจจะโตก้าวกระโดดเลยก็ได้ ผมว่าตรงเนี้ยน่าสนใจมาก และสิ่งที่ทำให้ราคาหุ้นนะ ผมเห็นราคาหุ้นวันเนี่ยข่าวเนี่ยมันออกวันศุกร์ตอนกี่โมงเนี่ย ห้าโมงเย็น คือบริษัท ซีเคียว เนี่ยเขาจับมือ เอ็ม โอ ยู กับบริษัทนี้แล้ว ถ้าใครไม่รู้จัก ซีเคียว นะครับ เป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับระบบรักษาความปลอดภัยอิเล็กทรอนิกส์ เขาจับมือกันเพื่อจะทำอะไรบางอย่างเลย เขายังไม่ได้บอกมาเป็นทางการนะ เราต้องไปตามต่อว่าเฮ้ยเขาจับมือกันลุกกันขนาดเนี้ยมันจะมีลูกเล่นอะไรที่จะเอาระบบรักษาความปลอดภัยไปใส่กับทรัพยากรบุคคลหรือบริษัทไหนมีระบบรักษาความปลอดภัยของ ซีเคียว ใช่ไหมอ้าวคุณมาใช้บริการของ partner ผมสิใช้คู่กันไปอาจจะทำให้การเติบโตทั้งทั้งสองอันเนี่ยก้าวกระโดดได้อย่างชัดเจนเลย ผมว่าน่าสนใจมากเลยนะ แล้วก็บริษัทเนี้ยมีทรัพย์สินซ่อนอยู่ก็คือไปถือหุ้นบริษัท ซีเคียว ด้วยนะครับ ถือห้าล้านหุ้นโอ้บริษัท ซีเคียว หุ้นราคาแพงนะ น่าจะเกือบสามสิบบาทอ่ะก็แค่มีทรัพย์สินตัวนี้ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบล้านละเออมีอยู่ตรงนี้เลย ดังนั้นนะ หุ้นตัวนี้นะครับของโบรกเกอร์หนึ่งนะเขาให้นิยามหุ้นตัวนี้ว่าจุดๆๆผู้ฆ่ายักษ์เอออยากจะรู้ว่าเขาฆ่ายักษ์ยังไงลองไปติดตามดูนะว่าเขาอ่ะ เป็นเขาเรียกว่าพัฒนาซอฟต์แวร์มาตลอดแล้วก็เขาบอกได้เลยนะว่าเทียบชั้นซอฟต์แวร์ของระดับโลกได้อย่างสมบูรณ์แบบโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอผมอ่านงานวิจัยของเขาก็โอ้โหเออลองดูซิพร้อมที่ชนกับผู้เล่นซอฟต์แวร์ตลาดระดับโลกเลยนะ ขนาดนั้นเลยเหรอผมอ่ะไม่ได้ใช้งานของเขาโดยตรงอ่ะแต่เคยเห็นแอปเขาในมือถืออยู่คือเขาสามารถใช้ได้ได้หลายแพลตฟอร์มมากดังนั้นน่ะ กำไรอ่ะน่าจะถึงโหมดเติบโตในอีกไม่ช้าแล้วเขาก็เลยให้ชื่อว่าจุดๆๆผู้ฆ่ายักษ์เออนะดังนั้นหุ้นตัวนี้นะผมบอกก่อนเลยว่าอ่าเราอย่าไปวัดเขาในระยะสั้นๆคือต้องมองยาวๆแล้วเห็นการเติบโตของเขาสำหรับหุ้นตัวนี้นะในความคิดเห็นของผมนะต้องต้องมองยาวแล้วก็มองว่าเฮ้ยเขาจะเติบโตยังไงในระยะเวลาที่เขาสามารถ growth ได้คือตอนนี้ไม่ได้ phase ในการอยู่นิ่งเลยคือ phase ที่เขาโตไปเรื่อยๆผู้บริหารเก่งมีไฟกิจการดีดังนั้นน่ะน่าจะเป็นหุ้นอีกตัวที่น่าจับตามองนะครับแต่ก็อย่าลืมนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะเพื่อนๆจะต้องใช้วิจารณญาณในการลงทุนเงินของท่านท่านต้องตัดสินใจเองนะครับส่วนผมภูมิอิสรภาพจะนำหุ้นที่น่าสนใจไปให้เพื่อนๆลองวิเคราะห์ดูว่ามันน่าสนใจขนาดไหน แล้วก็อย่าลืมนะผลงาน The Stock ที่ผ่านมาเนี่ยอยากให้เพื่อนวัดกันยาวๆไม่อยากให้วัดแบบว่าเฮ้ยตอนนี้หุ้นบวกลบเท่าไหร่อยากให้ดูกิจการเขาว่าเขาพัฒนาอะไรมากกว่านะครับแต่นี่ก็คือทำให้เพื่อนๆดูว่าเอ้ยมันก็ได้ผลตอบแทนใช้ได้นะไม่ได้แบบน่าเกลียดนะ ยิ่งถ้าเกิดหุ้นใน อี พี ก่อนๆนะมันมีทั้งบวกทั้งลบก็จริงแต่ว่ามันมีบางตัวแบบหกเด้งก็มีนะหนึ่งเด้งสองเด้งนี่มีนะครับแต่ขี้เกียจทำมันเยอะจริงๆนะครับก็เลยตัดออกมาแค่กี่ตัวน่ะเจ็ดตัวหลังสุดนะครับผมสำหรับวันนี้ผมภูมิสภาพต้องขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับผมกับอาจารย์พืชน่าจะติดภารกิจทั้งคู่เออผมมีข่าวดีในการต้อนรับสมาชิกใหม่ส่วนอาจารย์พืชน่าจะมีข่าวดีส่วนตัวของแกเออดังนั้น รายการหุ้นเด้งยกกำลังสองเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกอากาศนะน่าจะไม่ได้ออกอากาศหรอกเพราะว่าเป็นวันที่อาจารย์พืชมีข่าวดีพอดีส่วนรายการอิสรภาพทางการเงินด้วยหุ้นเด้งอยากให้เพื่อนติดตามนะครับพอร์ตกำลังสนุกเลยเริ่มต้นเดือนที่สองแล้วสัปดาห์นี้ก็น่าจะไม่มีนะเพราะผมต้องเตรียมตัวไปต้อนรับสมาชิกใหม่ <laughs> อย่างที่บอกนะครับยังไงขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการลงทุนนะและลงทุนระยะยาวอย่าไปวัดผลงานสั้นๆเลยขอเถอะหุ้น The Stock หรือหุ้นเด้งอ่ะไม่ใช่หุ้นเก็งกำไรแต่เป็นหุ้นที่ลงทุนกับมันในระยะเวลานานแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมภูมิสภาพต้องขอตัวก่อนสวัสดีครับผม